น้ำยำ น้ำยำพร้อม ขี่มอเตอร์ไซค์บ่
ปีโป้
กินแบบนี้
ปลาท่าโล
เออเอาครับ
เขาเป็นหยังลูก
โป่งเสียตัวกินนะ
กินแบบนี้
หืม
ต้องนี้
กินแบบนี้
กินนี่บ่ลูก
นี่กินเลย
เอ้ย
ผักขี้ริ้วบ่ลูกผักขี้ริ้วเอาบ่ลูกฮะกินผักขี้ริ้วบ่
ว้า
กินผักขี้ริ้วบ่ แล้วลูกสิกินอิหยังลูก กินบักกอกบ่เนี่ยกับบักกอกบักกอกกินบ่บักกอกเนี่ยกินบ่ บักกอก เออ กินบักกอกบ่ลูกเออ นี่บักกอก
โอ้โหยังมันใหญ่ปวด เปิดได้กันยัง
คือว่าลูกสิกินอิหยังลูก
พ่อ
เบิ่ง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 
พ่อ
คือลูกสิกิน กินนี่ ขี้เพี้ยนี่มันมีขี้เพี้ย เนี่ย
ไหว
ขี้เพี้ยกินขี้เพี้ยบ่ นั่นลูกขี้เพี้ยบ่
เอาไว้เอาไว้กินน้
กิน
กินขี้เพี้ยบ่นี่นี่
กินนั้น
ำอะไร
แล้วลูกสิกินตีนก็หยังลูก
พ่อ
ปีโป้บ่ลูกปีโป้บ่ลูกเอาปีโป้วะ
เอา พ่อ
โอ้